ครับ เข้ามาเลยครับ ครับ ขออนุญาตคัดกรองนะครับ หลังมือก็ได้ครับ มากี่ท่านครับ ครับ 36.7 ครับ ครับผม เชิญเลยครับ ทุกคนดูสิครับ ว่าพวกเราปฏิบัติหน้าที่เพื่อพวกคุณ แล้วพวกคุณให้ความร่วมมือด้วยนะครับ สงสารบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อทุกคน พวกเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ละวัน ทำงานเพื่อทุกคน ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยนะครับ พระเองก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันในท่ามกลางอากาศร้อน อากาศร้อนมากครับ บุคลากรทางการแพทย์อดหลับอดนอนเพื่อทุกคนแล้ว ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตนเพื่อสังคมและเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ที่อาสามาดูแลทุกคน ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ